ไอ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในช่อง Ohmo Style O ครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้าน Thai Hot Restaurant ครับที่ เมืองไอดิโอครับ รัฐแคลิฟอร์เนีย วันนี้ผมก็ได้มารู้จักกับเจ้าของร้านไทยอยู่คนหนึ่งนะครับ เขาจะเป็นใครและชื่ออะไร เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ ว่าเขามาทำร้านอาหารที่ประเทศ America ได้อย่างไร วันนี้ผมก็เลยขอเขา1วัน มาลองเป็นพนักงานในร้านดูว่า เป็นยังไงบ้าง ต้องทำอะไรบ้างครับ ไปดูกัน เมื่อกี้มีลูกค้าเข้าร้านมา3ชุดถึงเวลาเก็บโต๊ะแล้ว นี่คือ รับออเดอร์ลูกค้าไปแล้วลูกค้ากลับไปแล้ว เราก็เก็บโต๊ะ นี่คือทดลองทำงานที่ร้านอาหารไทยใน1วัน <laughs> แค่ทดลองทำงานนะเนี่ย ทำเนียนเหมือนเรียนมา โอ้โห เงินทอนไม่ได้ออกมา
ทำไมเงินทอนอุ้ยไม่ได้
เขินเขินน้องเขิน มื้อแรกที่ได้กินของอร่อย ก๋วยเตี๋ยวหลอดเหมือนที่เมืองไทยเลยอะได้กินที่ America ก็เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวหลอดก่อน แต่อุบไปก่อนครับว่าเจ้าของร้านคือใคร เดี๋ยวเราไปดูกันตอนเย็นทีเดียว เพราะว่าเขากำลังยุ่งในครัวอยู่ แต่ตอนนี้ผมก็กำลังยุ่งเกี่ยวกับการกินอยู่ครับ เพราะฉะนั้นขอกินก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศของเมืองอินดีโอ แคลิฟอร์เนียนะครับ อากาศก็คือแม่งทะเลทรายเลย มองไปเนี่ยเหมือนเมืองในหนังเมืองนึงเลยอะ นี่ก็มีรถโอ้โหเขามาจอดดูกัน รถเท่เว้ย สีสวย ด้านขวามือก็จะเป็นภูเขาสูง น่าจะสูงประมาณสัก 7,000 ฟีตได้มั้งนะ สูงพอๆกับ ดอยอินทนนท์ ร้อนครับ อากาศเปรี้ยงเลยครับ เนี่ยต้นกระบองเพชร เกิดตรงนี้ได้อะ ดูดินเป็นดินอย่างนี้เลยฮะดินทรายเดียวมาปลูกเลย เฮ้ยกระบองเพชรชุดนี้สวยดีแคคตัส ขายดีครับ ช้อนหมด ช้อนหมดเดี๋ยวเราจะล้างช้อนกันเราจะเอาเจ้าช้อนเนี่ย เก็บไว้ก่อน นี่เห็นไหม หยิบมาแล้วก็ใส่นี่เลยนี่ ใส่ไปหยิบมาแล้วก็กระโดดไปอ้าว ปึ๊บปึ๊บทำแล้วก็เทเลยเนี่ย เฮ้ยหกอุ้ย เขี่ยไปนะครับ มันสะอาดจริงหรือเปล่าทำไมถ้ามันสะอาดจริงมันต้องคลีนก่อนด้วยไม่รู้ เนี่ยทดสอบมาทำงานในร้านอาหารวันเดียวนี่โดนชุดใหญ่เลย อ่ะเปิดยกขึ้นมาแล้วก็ ยังมีคราบติดอยู่แล้วล้างแก้วก่อน ปิดฝา กดสตาร์ท ซิ่งเข้าไปนี่ เราไปเดินเล่นในครัวเลย พาเขาไปดื้อในครัวกัน นี่ในครัวตอนนี้มันเขาว่างอยู่ยังไม่ ทำท่าเขย่ากันนะ เราไปเปิดตัวเชฟตอนเย็นดู
สวัสดีครับผมกันเลย
ผัดกระทะไฟลุกเลยอ่ะนี่ คนคนนี้ครับเจ้าของร้านชื่อ เชฟเอกครับเชฟเอกแห่งเมืองอินดิโอร้าน Thai Hot Restaurant เป็นไงบ้างครับเชฟ
ครับผม
เป็นไงบ้างวันนี้
Easy ครับ easy
อ๋อ easy หรือ busy
easy ครับ
อ๋อ easy <laughs> เดี๋ยวเรารอให้เชฟว่างแล้วมาคุยกัน
ครับผม สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวกัน
<laughs> คิดเล่นเหมือนกันนะเชฟ
เฮ้ย
<laughs> ได้จริงๆ
ขอต้อนรับสู่ครัวที่Thai Hot Restaurant นะครับอินดิโอนะครับ
นะ
เป็น
ร้านอาหารที่เชฟอร่อยที่สุด
ใช่ครับผมเราได้ชื่อว่าเราเป็นอาหารร้านอาหารเราเป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อมากครับ
ใน America นะฮะเพราะมีชื่อ
ไม่ได้เรื่องอาหารเลยครับผมขึ้นชื่อว่าเชฟหล่อที่สุดครับผม
เพราะ อ๋อไม่ได้เกี่ยวอาหารเลยขึ้นเชฟเดียว
ไม่โหไม่เลยครับที่เราดำรงอยู่ได้ไม่ใช่เพราะอาหารดีนะครับเพราะว่าเชฟหน้าตาดีล้วนๆเลยครับ
นะไม่ เอาถ้าอย่างนี้สนุกกันแหละเดี๋ยวเราไปคุยกันตอนเย็นรอเลิกร้านก่อน เดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไปเอาส้มเอ้ยไม่ใช่ส้มเอามาเจเลมอน ห้องเย็น โอ้โหแม่ ห้องอย่างหนาวเลยนะ อุณหภูมินี่อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ น่าจะมัน5 หรือ 6 องศานี่แหละ ส้ม น่าจะแค่นี้พอ พี่บอกก่อนหนาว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 
หนาว
หนาว อ้าว
นี่เป็นขั้นตอนการเก็บร้านนะครับผม
ว่างแล้วว่างแล้วกำลัง จะเก็บร้านแล้ว และ
หลังจากเราร่ำรวยกันมาทั้งวันแล้วนะครับผม เราไป
ลืมแนะนำตัวเลยนี่คือเชฟเอกนะ
สวัสดีครับผม เชฟเอกครับเป็นเชฟ
เอก
ไทยใน America นะครับขึ้นชื่อในร้านเราขึ้นชื่ออย่างเป็นอย่างมากนะครับกับเรื่องของ ไม่ใช่เรื่องอาหารครับเชฟหน้าตาดีครับผม
อ้าว นั่นไงว่าแล้วโอ้
เป็นเรื่องของเชฟหน้าตาดีครับที่ลูกค้าหลายคนที่เดินทางมาจาก
อ่าฮะ
ข้าม น้ำข้ามทะเลมาทานอาหารที่ร้านเราก็เพราะว่าอยากจะเจอเชฟตัวเป็นๆนี่แหละครับ
แล้วก็ต้องเสียใจด้วยครับเพราะว่ามีพนักงานเสิร์ฟที่หน้าตาดีกว่า
อ๋อ โอ้
<laughs>
มันเป็นเรื่องของปัจเจกครับเรื่องนั้น
อ่าฮะแล้วที่ร้านขายอาหารแนวไหนครับเนี่ย
ร้านขายอาหารเป็น authentic food นะครับผมเป็น authentic Thai food ครับเป็นไทย จริงๆแล้วก็มีความหลากหลายครับ คือผมพยายามที่จะเริ่มต้นจากการที่ทำอาหารที่เป็น authentic ครับแต่ว่า ด้วยโครงสร้างของประชากรที่เนี่ยมันทำให้แบบเราต้องปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับซึ่งผม
อ๋อ
position ตัวเองที่เป็น Asian ดีกว่าครับเป็น Asian ผสมไทยแต่ว่ามีความเป็นไทยมากกว่า
อืม อ๋อก็คือรสชาติเป็นไทยๆเลยไทย
ครับรสชาติค่อนข้างเป็นไทยครับแต่ว่าเราสอดแทรกของตัวอาหารที่เป็นเอเชียอย่างเช่นพวกเป็ดย่าง
ไทยเลยไทย อืม
หมูกรอบหรือว่าเป็นพวกบะหมี่อะไรอย่างนี้ที่แบบว่าที่ มันเป็นความต้องการของ กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราที่นี่ครับ
แล้ว signature ของร้านนะครับ
signature ของร้านนะครับที่มาแล้วแบบว่าทุกคนต้องว้าวแน่นอนครับแล้วก็มาไม่เคยผิดหวังก็คือน้ำแข็งที่ร้านของเราเย็นทุกก้อนครับ
นั่นไงจัดไป <laughs> ได้ได้ได้อ้าวร้านอยู่ที่ไหนครับบอกอีก
ร้านอยู่ที่อินดีโอนะครับผมอยู่5 นาทีจากเวทีโคเชล่าครับ
search กู
20 นาทีจากปาร์มสปริงครับผม2 ชั่วโมงจาก LA ครับ
อ่าฮะแล้วก็20 ชั่วโมงจากประเทศไทย
ครับผม20บางที24ครับขึ้นอยู่กับเครื่อง
<laughs>
delay หรือเปล่า
เอออ่าโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่า
มีโอกาสแวะมาชิมได้นะครับผมใครบอกว่ามาจากช่องยูทูบเบอร์ชื่อดังช่องนี้นะครับจะเอาส่วนลดไปเลยครับ 20% ครับผม
Ohmo Style โอครับพูดเลยครับช่องโอโม่สไตล์โอ
ใน ช่องอะไรนะครับ
Ohmo Style โอ
Ohmo Style โอ
เย้ โอเคครับก็ขอบคุณเชฟเอกมากวันนี้ที่ให้ผมมาได้ลองเป็นพนักงานในร้าน1วันเพื่อการแลกข้าวครับแต่วงเล็บนะครับว่าชิปเมื่อเช้านะเอาจริงครับ <laughs> ไม่เล่นครับไม่ทดลองเล่น น้องเป็นคนแอบดูน้องวานตรงกล้องน้องวานเฮ้ย หายแล้วลูก ถามกลัวกล้องกลัวกล้อง บรรยากาศของวัน Labor Day ที่ America ครับ คือมันจะเงียบสงบเงียบสงัดเลยเนี่ย